ฉากคู่ขนานน่ากังวลใจประเทศไทยกับการไหลย้อนอดีตความรุนแรงระหว่างข้ออ้างความพยายามแก้ปัญหาไฟสุมขอนของลุงในฐานะผู้นำประเทศฝ่ายบริหารที่ใช้เวทีรัฐสภาของฝ่ายนิติบัญญัติเป็นเวทีกลางถกหาหนทางออกประเทศของผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆในบ้านเมืองที่ถูกมองว่าเป็นเพียงฉากคั่นเวลากับฉากการเคลื่อนขยับทัพม็อบราษฎรที่ยกระดับก้าวข้ามลุงทะลุไปสู่ประเด็นเซนซิทีฟกับการชุมนุมที่สามย่านวันนี้นำโดยไผ่ดาวดินเพื่อเคลื่อนไปยื่นจดหมายเปิดผนึกให้กับสถานทูตเยอรมัน 16 นาฬิกาในขณะที่มีการประกาศระดมมวลชนปกป้องสถาบันนำโดยทนายนกเขานิติธรล้ำเหลือไปชุมนุมดักหน้าที่หน้าสถานทูตเยอรมัน 14 นาฬิกาวันนี้เช่นกันไม่นับรวมภาพการทยอยออกมาระดมมวลชนคนเสื้อเหลืองจากผู้คนฝั่งพรรครัฐบาลก่อนหน้าที่เกิดการกระทบกระทั่งกับม็อบเด็กเช่นกรณีเหตุการณ์ในรามคำแหงหรือเคสทยาทีปสุวรรณภริยารัฐมนตรีศึกษาณัฐพลที่นัดมวลชนเจอกันที่ลานพระรูปร.6 พรุ่งนี้ ที่แม้ลุงในฐานะบทผู้นำในภาวะวิกฤตนี้จะยืนยันไม่ลาออกตามที่ม็อบราษฎรขีดเส้น3วันจนนำมาสู่การชุมนุมของม็อบเด็กเมื่อวานที่แยกราชประสงค์ที่ทำให้เนื้อหาและท่าทีขยายก้าวข้ามลุงและวันนี้ในการเปิดหัวต่อที่ประชุมรัฐสภาที่ลุงชี้แจงที่ประชุมวันนี้อ้างความจำเป็นในการเปิดประชุมร่วมรัฐสภาเพราะการชุมนุมตั้งแต่ 14 ตุลาส่อยืดเยื้อทำให้รัฐบาลต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรง 15 ตุลาคมก่อนจะประกาศยกเลิกไปแล้วที่ผ่านมาพยายามดูแลสถานการณ์ใช้กฎหมายอลุ่มอล่วยผ่อนผันแต่การชุมนุมยังขยายตัวโดยข้อเรียกร้องให้ปล่อยตัวแกนนำและผู้ชุมนุมที่ถูกจับศาลก็ได้ปล่อยตัวหลายรายแล้วและแม้การชุมนุมหลายครั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแต่บางแห่งที่มีการชุมนุมก็มีความรุนแรงรัฐบาลเป็นห่วงจึงทำให้มีการประชุมในวันนี้เพราะไม่อยากให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองจนนำไปสู่จลาจลรัฐบาลมีหน้าที่รักษาสิทธิของคน 70 ล้านคนเชื่อว่าการรักษาวัฒนธรรมรากเหง้าของไทยกับอนาคตที่ดีของเยาวชนน่าจะเดินไปด้วยกันได้โดยต้องเป็นไปตามกฎหมายรักษาสมดุลความต้องการของตนเองและคนอื่นๆก่อนทิ้งท้ายว่าแม้มีเรื่องไม่เห็นด้วยกันบ้างแต่เรายังรักกันได้ตลอดไป ขณะที่สมพงษ์อมรวิวัฒน์ผู้นำฝ่ายค้านระบุเสียใจที่เห็นญัตติที่เสนอโดยครม.เพราะไม่สร้างสรรค์และจะทำให้เกิดความแตกแยกรัฐบาลล้มเหลวไร้ความสามารถบริหารประเทศผิดพลาดมีกฎกติกาเพื่อการสืบทอดอำนาจทำให้ไม่เป็นที่ยอมรับของประชาชนจนทำให้เกิดการชุมนุมซึ่งสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นคือการสั่งสลายการชุมนุมตั้งแต่ 16 ตุลาคม การจับผู้ชุมนุมคุมขังตั้งข้อหาอย่างไม่เป็นธรรมโดยสมพงษ์ได้เสนอ3ทางออกคือ 1. ต้องพิจารณาข้อเสนอของนักเรียนนักศึกษาอย่างจริงใจเปิดใจรับฟังอย่างมีวิจารณญาณ 2. แก้รัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยให้เร็วที่สุดไม่เตะทวงเร่งพิจารณาต้นเหตุสำคัญ 3. เร่งปลดเงื่อนไขมูลเหตุวิกฤตเร่งปล่อยตัวผู้ถูกจับกุมปลดเงื่อนไขที่จะทำให้สถานการณ์บ้านเมืองวุ่นวายและทิ้งท้ายว่าเพื่อให้สถานการณ์คลี่คลายจบทันทีนายกคืออุปสรรคสำคัญเป็นภาระประเทศการลาออกจะทำให้ทุกอย่างจบด้วยดี เรียกว่าภาพที่ออกมาของสภาที่ถูกคาดหวังจากภาพการเมืองยังถูกมองว่าอาจไม่ทันการในสถานการณ์คู่ขนานที่มีม็อบเห็นต่างเคลื่อนไหวขยายตัวและมีโอกาสชนกันปะทะกันได้ทุกเมื่อภายใต้การโหมประเด็นเซนซิทีฟเป็นเหตุผลการปลุกเร้าแบบพร้อมลงมือลงไม้ของฝ่ายเห็นต่างที่ถูกมองโดยตัวละครว่าเกี่ยวข้องกับรัฐบาลที่นักวิเคราะห์ด้านรัฐศาสตร์ความมั่นคงมองว่ามีความคล้ายเหมือนเหตุการณ์ในอดีตเดือนตุลาหากแต่จบอาจแตกต่างด้วยยุคสมัยและเทคโนโลยีทำให้โมเดลการสร้างสถานการณ์ให้เกิดม็อบชนม็อบของศูนย์อำนาจแบบอดีตอาจใช้ไม่ได้แถมมีผลร้ายตามมาเพราะนอกจากจะเข้าสู่ทางตันจะทำให้เกิดเลือดตกยางออกของคนไทยโดยเฉพาะถ้าเป็นเลือดของเด็กและเยาวชนที่กำลังเติบโตเป็นอนาคตของชาติเป็นกำลังหลักของประเทศที่นำไปสู่ความเป็นอารยประเทศด้วยแล้วจะส่งผลรุนแรงและรัฐบาลโดยเฉพาะลุงก็อาจได้รับผลกระทบที่อาจจะหนักกว่าอดีตผู้นำทุกคนกองทัพสถาบันก็อาจได้รับผลกระทบหากเกิดภาพคนไทยทำร้ายกันเองทั้งหมดทั้งมวลคงต้องติดตามว่าการประชุมร่วมรัฐสภาหนนี้ที่ถูกตั้งคำถามชักฟืนหรือเติมไฟที่ผู้ใหญ่ทั้งฝ่ายบริหารนิติบัญญัติกำลังทำหน้าที่จะสามารถคลี่คลายและระงับสถานการณ์ที่กำลังไหลไปสู่ภาพการสร้างรอยแผลลึกให้กับคนรุ่นนี้ติดตัวไปตลอดชีวิตได้หรือไม่กับภาพการดึงสถาบันมาเป็นเงื่อนไขในการทำให้สถานการณ์ตึงเครียดและนำไปสู่ความเลวร้ายในที่สุดรวมถึงภาพความพยายามที่จะผูกเอาเงื่อนไขการลาออกของลุงเข้ากับสถาบันให้เป็นเรื่องเดียวกันโดยยังไม่มีการถกให้ถ่องแท้ว่าปมการล้มสถาบันกับการปฏิรูปสถาบันแตกต่างและเหมือนกันอย่างไรถ้าไม่ถูกมองว่าจะกลายเป็นชนวนความขัดแย้งที่ฝังรากลึกกว่าทุกวิกฤตที่ผ่านมา